จัดมาให้อีกหนึ่งคันกับรถตู้วิ่งงานมีธนาคารรองรับป้ายเหลืองไมล์เพียง หกหมื่น สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับน้องแหม่มเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เช่นเคยเลย น้องแหม่มมีรถเข้าใหม่มานำเสนอนะคะสำหรับใครที่เป็นสายรถตู้วิ่งงานนะคะ นี่เลยนะคะ เจ้าคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ สดๆร้อนๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะจะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ Toyota COMMUTER สามจุดศูนย์ จี แอล นะคะ ราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้บอกเลยว่าไมล์เพียง หกหมื่น เท่านั้นใครได้ไปนี่คือคุ้มสุดๆไปเลยนะคะ ลูกค้าประวัติดีก็จัดเต็มฟรีดาวไปได้เลยอ่ะเดี๋ยวน้องแหม่มจะพามาชมตัวรถกันบ้างเลยนะคะ นี่เลยด้านหน้านะคะ กระจังด้านหน้าก็จะเป็นแบบโครเมียมแบบนี้เลย สวยๆนะคะ สีเดิมโรงงานเลยนะคะ รถของเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาแต่อย่างใดเลยอ่ะให้ดูดวงไฟนี่เลยยังใส่กิ้งนะคะ อาจจะมีคราบเหลืองบ้างเล็กน้อยตามสภาพการใช้งานเนาะไฟตัดหมอกมีมาให้ครบนะจ๊ะอ่ะมาดูในส่วนของล้อกันบ้างเลยนี่เลย น้องแหม่มเปลี่ยนยางใหม่ให้ทั้งสี่เส้นเลย เป็นยางใหม่แกะกล่องเลยนะลูกค้า นี่มั่นใจได้เลยนะคะ ดอกยางคือหนาๆนิดๆเลย เป็นยางแม็กซิสอย่างดีด้วยนะคะ มาดูภายในกันบ้างนี่เลยคันนี้เนาะจะเป็นในส่วนของเบาะผ้าเดิมโรงงาน สี่แถว สิบสี่ ที่นั่งนะคะ นี่เลย เพดงเพดานคือสะอาดสะอ้านนะคะ มีถังดับเพลิงมาให้นะคะ มีค้อนทุบกระจกมาให้คอนโทรลกลางก็จะเป็นแบบหนังนะคันนี้อ่ะปิดประตูนิดนึง แล้วก็ตรงนี้เราก็จะมีประตูทางด้านข้างสามารถเปิดได้เนาะอ่ะมาดูด้านหลังกันบ้างเลยสำหรับคันนี้ นี่เลยนะคะ รถสวยๆแบบนี้เลย ด้านหลังนี่เลยตรงนี้นะคะ สามารถเก็บสัมภาระได้นะคะ ได้นิดหน่อยเนาะหรือใครอยากจะเก็บของเยอะๆ ก็สามารถพับเบาะตรงนี้เก็บได้เลยนะคะ โช้คไฮดรอลิกนะคะ อันนี้อ่าชึบอ่ะตามน้องแหม่มมาชมภายในกันบ้าง มาเลยนี่เลยขอให้ดูเลยว่ารถของเราเดิมๆจริงๆ นี่เลยสำหรับภายในนะจ๊ะนี่นะคะ น้องจะได้ในส่วนของเกียร์ธรรมดาเนาะคันนี้ หน้าจอทัชสกรีนสัมผัสได้นะคะ อันนี้น้องแหม่มแต่งมาให้เพิ่มนะคะ มาพร้อมกับลำโพงที่อยู่ด้านข้างเลย ไมล์เพียง หกหมื่น เท่านั้นนะจ๊ะคันนี้ได้กุญแจไปเลยสองดอกแบบนี้นะจ๊ะนี้เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้เลยเนาะอ่านี่นะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจรถตู้ Toyota COMMUTER คันนี้นะคะ ราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ น้องเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ลูกค้าปอดดีจัดเต็มฟรีดาวไปได้เลย และที่สำคัญของน้องแหม่มมีธนาคารรองรับป้ายเหลืองด้วยนะคะ ใครที่หารถตู้วิ่งงานมาทางนี้เลย หรือว่าโทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ห้า ห้า หรือว่าโทรหาน้องแหม่มโดยตรงได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ห้า แปด แปด เจ็ด เจ็ด นะคะ ออกรถวันนี้นะคะ บอกเลยน้องแหม่มมีโปรโมชั่นให้เพียบเลย ใครที่สนใจก็รีบติดต่อกันเข้ามาเยอะๆเลยนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ